ฟังกันและเล่นด้วยกัน ซึ่งดนตรีของทุกชาติก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ดนตรีกับคนร้องเนี่ยก็ต้องประสานกันให้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมัน คำร้องเนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆเลยแล้วก็นักดนตรีที่ไม่สนใจคำร้องเลยเนี่ยจะเล่นเพลงสุนทราภรณ์ไม่ได้ และคนที่จะร้องเพลงสุนทราภรณ์โดยไม่เข้าใจคำร้องเนี่ย ก็คือ วานรชำราบ ก็คือละครลิงชนิดหนึ่ง นะฮะก็คือเขาร้องมางี้ก็ร้องตามไปเงี้ยคือไม่รู้มันแปลว่าอะไร แต่ถ้าเมื่อไรเนี่ยได้เข้าถึงแก่นของเนื้อร้อง และเข้าซึ้งถึงทำนองไปพร้อมกันแล้วนะเมื่อนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นศิลปินขึ้นมา ประสบการณ์นานปีต่อไปคนที่อายุ20ต้นๆขณะนี้ถ้าเขายังร้องต่อไปอีกสัก20ปีเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นนักร้องแนวหน้าของประเทศไทยก็ได้ ผมขอให้ศีลให้พรเขาไว้ณที่นี้ ครับ พูดมากแล้วไม่ได้ฟังเพลงนะที
งั้นแบบอาจารย์ปูพื้นมาอย่างนี้แล้วเชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะฟังจริงๆต้องบอกว่าอาจารย์คัดเลือกบทเพลงมาวันนี้ทั้งหมด8เพลงด้วยกันนะคะมันน่าจะเป็นเพลงที่อาจารย์ชอบมากเป็นพิเศษด้วย
เพลงเหล่านี้ถ้าไปถามภรรยาผมเนี่ย จะเป็นเพลงที่ผมยัดเยียดให้เขาฟังอยู่ตลอดเวลา ครับคือความสัมพันธ์ระหว่างผมกับภรรยาเนี่ยส่วนหนึ่ง แน่นเพราะเพลงสุนทราภรณ์
แสดงว่าที่บ้านต้องเปิดตลอดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เปิดครับร้องให้ฟังเลยไม่ฟังโกรธด้วย
มาเพลงแรกกันค่ะอาจารย์ค่ะเพลงแรกที่อาจารย์คัดเลือกมาวันนี้คือเพลงชีวามาลานะคะเป็นผลงานของคุณครูเอื้อนะคะสุนทรสนานแล้วก็คุณครูแก้วอัจฉริยกุล ประพันธ์ไว้ร่วมกันนะคะเพลงนี้เราคุยกันก่อนดีไหมคะอาจารย์แล้วค่อยเข้าการขับร้องนะคะอาจารย์คะเพลงนี้ชีวามาลาเวลาเราฟังชื่อชีวา
ครับนิดหน่อยนิดหน่อย
ดอกชีวิตมาลาดอกไม้นะคะฟังเผินๆก็เป็นเพลงชมธรรมชาติถูกไหมคะอาจารย์คล้ายๆกับมาลีแดนสวงคล้ายๆกับแผ่นดินทองชมธรรมชาติชมดอกไม้
ส่วนหนึ่ง ครับ ครับแต่มันไม่หยุดตรงนั้น
ไม่หยุดตรงนั้นค่ะ
ไม่หยุดตรงนั้นอย่างเพลง มาลีอะไรนะ
มาลีแดนสวง
แผ่นดินทองเนี่ย
แผ่นดินทองค่ะ
งามไม้ดอกแล้วก็ไล่ชื่อดอกไม้ไปนั่นมันเป็นขนบชมสวนของวรรณคดีไทย
ค่ะ
แต่เพลงนี้ มันจะไปไกลกว่านั้น ขึ้นมาตอนแรกนี่จะชมสวน
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ไม่ใช่หนังสีเต็มที่ มีสีอยู่ไม่กี่สี นะแต่จากนั้นเนี่ย เธอเด็ดดอกไม้นี่มาแซมผม
ค่ะ
แล้วในที่สุดเนี่ย ดอกไม้ดอกนั้นเนี่ยซึ่งมันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเธอก็เก็บมันเป็นสมบัติของเธอ
ค่ะ
แต่เธอรักษามันไว้ไม่ได้ รักษามันไว้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะมีอำนาจเหนือกาลเวลา เมื่อกาลเวลาผ่านไปมันก็ร่วง
มันก็จะเหี่ยวไป ค่ะ
นะฉันชมว่างามเดี๋ยวเดียวพลันซามซ้ำโรยดอกใบทั้งปวงโรยได้ในสุดก็หล่นลงไป
ค่ะ
เมื่อหล่นลงไปตรงนี้แหละครับ ครูแก้วผันทิศทางของเพลงเลยว่า ต่อไปนี้เพลงนี้จะเป็นปรัชญา
อืม
แล้วการที่จะเป็นปรัชญาได้เนี่ยมาร้องแบบซึ้งให้หวานจ๋อยเนี่ยมันไม่ได้นะจะต้องร้องให้ว่ามันเป็นการบอกกล่าวสารเชิงปรัชญามันเป็น
เป็นสาร ค่ะ
philosophical statement
ค่ะ
และผมก็บอกกับนักร้องเข้าไป ว่า คุณทำอย่างไรให้สารทางปรัชญาเนี่ยมันมีความงามทางคีตศิลป์ด้วยผมให้เขาไปคิดด้วยตัวเอง
ค่ะ
และผมคิดว่าเขาคิดออกทั้งนี้เพราะเขาได้เรียนมาจากมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศไทย
น้องคนที่จะขับร้องเพลงนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะคือน้องขวัญชนะสิการแจ่มแจ้งคลื่นลูกใหม่นะคะซึ่งจบจาก ศิลปากรนะคะอาจารย์ <laughs> สถาบันเดียว
ไม่การหารมาพูดแบบนี้ในจุฬานี่ผมจะไม่ค่อยทำนะ
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะจบจากศิลปากรนะคะโบราณคดีแต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณะครุศาสตร์
แสดงว่าจุฬาเนี่ยเขาสายตาเขาดี เขาเลือกคนที่มีคุณภาพ อ่ะฮะเดี๋ยวแก จะประมาท
ค่ะขอเชิญเลยค่ะสำหรับเพลงชีวามาลาค่ะ
ลมโชยโบกมาหอมกลิ่นมาลาน่าชื่นใจ ลมโบกโรกไว้ ไกวแกว่ง หลายพันมากมีแย้มบานงามดีสีนวลแซมสอดแก้มสีแดงแซมม่วง มาลีดอกใดสวยสดชื่นใจ ได้ชื่นชม เคยเก็บเสียผม จนร่วง ฉันชมว่างามเดียวเดียวพลันสามช้ำโรยร่วง ดอกใบทั้งปวงโรยได้ คิ หวนครวญใคร ทั่วไป หาได้แน่ กลับกลายเปลี่ยนแปรทุกวันไป ดอกไม้ยังรอย เหี่ยวหอยโรยไป เราทิ้งทันใด หล่นอยู่ในกลางดิน คนเราเกิดมาแม้นเปรียบมาลาก็เช่นกัน มีแต่แปรผันกลายสิ้น นิจจาเปลี่ยนแปลเดี๋ยวเจ็บและแก่พันแปรอาจิน ร่างกายฝังดินสิ้นเอ่ย คิดหวนครวญใคร ทั่วไป หาได้แน่ กลับกลายเปลี่ยนแปรทุกวันไป ดอกไม้ยังรอย เหี่ยวหอยโรยไป เราทิ้งทันใดหล่นอยู่ในกลางดิน คนเราเกิดมาแม้นเปรียบมาลาก็เช่นกัน มีแต่แปรผันกลายสิ้น นิจจาเปลี่ยนแปลเดี๋ยวเจ็บและแก่พันแปรอาจิน ร่างกายฝังดิน สิ้นเอ่ย
ครับ นี่คือเพลงไทยสากล เพลงไทยแนวตะวันตกแต่ไม่เคยทิ้งไอ้ลักษณะ ที่เป็นของไทยเลยสังเกตดูให้ดีว่าเอื้อน การเอื้อนนั้น ร้องยากมากนะยิ่งเด็กสมัยใหม่นี่ มักจะทำไม่ค่อยได้ คือวิ่งเข้าไปหาตัวโน้ตสุดท้ายเลยอะไรแบบนั้นนะกว่าคนไทยเนี่ยกว่าจะไปถึงโน้ตสุดท้ายมันผ่านหลายโน้ตเหลือเกิน
ค่ะ
แล้วก็ ครูแก้วเนี่ยสังเกตดูให้ดีใครที่เคยเรียนไวยากรณ์ไทยในโลกนี้บ้างยังมีไหม ถ้ารู้ว่าอักษรสูงคืออะไรเนี่ยอักษรสูงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเดียวนะฮะอักษรสูงเนี่ยมันจะเป็นหลายเสียงแล้วมันไต่เสียงขึ้นไปเพราะฉะนั้นเวลาครูแก้วมาแต่งเพลงเหล่านี้จะเว้นให้เอื้อนเนี่ย ท่านมักจะใช้อักษรสูง เพราะมันมีไอ้ตัวเชื้อซึ่งเป็นเรื่องของการที่ต้องผันขึ้นหาระดับเสียงที่มันสูงขึ้นเนี่ยอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นโน้ตเนี่ยมันอาจจะเป็นโน้ต3ตัวก็ได้
อยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไอ้ความเข้าใจในเรื่อง ของเพลงไทยเดิม ลักษณะของการร้องของคนไทยเนี่ยยังมีความสำคัญมากๆสำหรับการที่จะร้องเพลงของกลุ่มสุนทราภรณ์นะและครูแก้วนี่ท่านกำหนดไว้ได้ตัวอักษรเลยเพื่อว่าจะต้องทำอย่างนั้นและอย่างเพลงนี้ก็ต้องเอื้อนมากเลยทีเดียวนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หนูคนนี้แกก็เอื้อนเก่งซะด้วย
ค่ะเพราะอาจารย์เลือกเองด้วยนะคะว่าจะให้ใครร้องเพลงอะไรนะคะ
แต่
<laughs> อันนี้ทราบ
ก็ ผมไม่มีทางเลือกผิดนะฮะ ผมไม่มีทางเลือกผิดเลยเพราะ ว่าคนที่ร้องเพลงเร็วไปเดี๋ยวท่านจะเจอคนที่ร้องเพลงเร็วเนี่ย เราเคย เชิญเข้ามาร้องเพลงช้าก็ร้องได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่หนูคนเนี้ย ร้องคิดถึงฉันบ้างไหมก็ร้องได้นะ ผมกำลังจะเสนอ
<laughs> ต้องลองค่ะอาจารย์
ผมกำลังเสนอกับผู้ กับคุณอธิพรว่าต่อไปนี้ให้เลิกระบบเจ้าของเพลง ใครร้องเพลงอะไรจะต้องร้องเพลงนั้นเลิกได้แล้วครับ คนเหล่านี้มีความสามารถรอบตัว แล้วอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยถ้าผมพูดอะไรแล้วคุณอื้อยังฟังผม โดยเฉพาะเรื่องร้อนหรือไม่ร้อนในห้องซ้อมเนี่ย ผมคิดว่าอีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า คราวต่อไปหนูคนนี้ จะร้องเพลงเร็ว และจะร้องได้ดีด้วย
ค่ะ
ฮะโปรดชมรายการต่อไปกันแล้วกัน
<laughs> เพลงถัดไปเลยดีไหมคะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะเพลงถัดไปนี่แหม เป็นเพลงที่ เป็นเพลงรักที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะอาจารย์เพลงนี้ เรียกว่าเป็นสุดยอดแห่งเพลงรักของสุนทราภรณ์ก็ได้นะคะที่อาจารย์เลือกมาเองนั่นก็คือเพลงยอดดวงใจ เหมือนกันนะคะก็เป็นผลงานของคุณครูเอื้อกับคุณครูแก้วประพันธ์ไว้ร่วมกันและเพลงนี้เนี่ยคุณตาก็บันทึกเสียงขับร้องเอาไว้เองด้วยค่ะอาจารย์เพลงนี้
เสียงเด็ด
มีความพิเศษยังไงคะอาจารย์
เอาเรื่องตัวเนื้อในก่อน
ค่ะ
มันไม่ใช่เพลงรักธรรมดา
เพราะอะไรคะอาจารย์
เพราะว่า เธอก็รับรักเขาแล้ว แล้วยังมาโอดโอยอยู่อีกทำไม นะฮะคือตรงนี้ ที่มันน่าสนใจก็คือว่า พอมาเมื่อเธอว่ารักฉันเชื่อเหลือที่จะชื่นฉับไอ้ตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดสุดยอดแล้ว
ค่ะก็คือตอบรักกันแล้วรักกันแล้วค่ะ
รักกันแล้วเนี่ยมันควรจะพอใจแล้วไม่พอใจ โอดโอยบอกว่าเป็นห่วงเธอโอยมีคำว่าห่วงเนี่ย มาหลายหลายครั้งเหลือเกินนะฮะคำว่าห่วง5 ครั้งผมนั่งนับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ก็ยังบอกพูดไปในทำนองว่าที่เป็นห่วงเธอราวกับว่าอยู่ห่างจากเธอ
ค่ะ
คือถึงจะไม่ความจริงเขารู้บ้างก็ติดกันอะ แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ย กับชีวิตที่มันอยู่ในเพลงเนี่ยมันคนละเรื่องชีวิตที่อยู่ในเพลงนี่เป็นชีวิตสมมุติที่ศิลปะสร้างขึ้นมา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นศิลปะต้องการจะให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ยังมีความห่วงหาห่วงอะไรอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นนิราศจำแลง
อืม
ลีลาของมันเป็นนิราศจำแลงก็คือว่า เสแสร้งทำเป็นว่าข้าอยู่ห่างไกลจากเธอ
ค่ะ
และคิดถึงเธอตลอดเวลาฝากฝังเธอโชคดียังไม่ได้ไปฝากไว้แบบในนรินทร์ฝากเอาไว้นะถ้าฝากไว้สมัยนี้หลุดนะอย่ารีบไปฝากใครที่ไหนเป็นขาด ตรงที่มาตีความตรงนี้ก็หมายความว่า เพลงมันจะต่อของมันเรื่อยๆและอารมณ์มันจะเข้มข้นขึ้นทุกที เมื่ออารมณ์มันเข้มข้นขึ้นทุกทีเนี่ย วิธีที่จะมาร้องเนี่ยจะใช้การร้องแบบไทยแบบโบราณไม่ได้ ผมเสนอกับคุณเจือนศักดิ์นักร้องรุ่นนี้ไปสั่งเขาไม่ได้นะครับ เขาเป็นนักร้องอาชีพนะฮะร้องเพลงนี้มาประมาณ 5,000 ครั้งแล้วนะ แต่ว่าและอยากจะให้เขาเชื่อผมเชื่ออิตาแก่นี่สักครั้งว่ามันมีวิธีร้องอย่างอื่นที่จะทำให้เกิดเสน่ห์กับเพลงนี้ สิ่งแรกที่ผมเรียนกับคุณเจือนศักดิ์ว่าคุณเจือนศักดิ์ครับคุณเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้เรียนกับครูเอื้อใช่ครับ แล้วก็ได้วิชาจากครูเอื้อใช่ครับ ลืมครูเอื้อใช้ได้ไหม คุณเจือนศักดิ์หน้างง งงเป็นเวลาหลายนาทีเลยฮะแต่พอลองร้องไปแล้วแล้วพยายามจะร้องแบบที่ว่า ลืมครูเอื้อ แต่เอาครูเอื้อมาฝังไว้ในใจ นะยังอยู่แต่ไม่ได้ออกมาเป็นลีลาของครูเอื้อแบบเดิม แล้วก็บางส่วนเนี่ยจะเป็นลีลาที่เป็นเชิงตะวันตกซะด้วยซ้ำเนี่ยโดยเฉพาะตรงปลายวรรคที่บอกว่าไม่เคยรักใครดังเธอ นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ห่วงใครไม่ห่วงดังเธอเนี่ยมันต้องร้องลากเสียงแล้วก็ เสียงมันจะสูงขึ้นราวกับเป็นท่อนจบของอาเรีย ในอุปรากร
อืม
แล้วก็รูปแบบเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบ ของเพลงตะวันตกคลาสสิกตะวันตกคือท่อนแรกเนี่ยเขาเรียกว่า recitative คือเป็นการเกริ่น
ค่ะ
เป็นการเปรยนะฮะเป็นการปรารภส่วนที่สองนั้นจะเป็นส่วนซึ่งตอกย้ำไอ้ความเข้มข้นของอารมณ์
อืม
ซึ่งเรียกว่าอาเรีย
ค่ะ
แต่ว่าครูเอื้อท่านไม่ได้ตามนี้ อย่างเต็มที่นักแต่ขอสังเกตอีกอย่างครับ ครูภาษาไทยนั่งอยู่ที่นี่หลายคน จะต้องบอกครูภาษาไทยไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไอ้ฉันทลักษณ์ไทยเนี่ยถ้าคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีเนี่ย มันฝังอยู่ในส่วนลึก มันฝังอยู่ในส่วนลึกเพลงที่ครูเอื้อแต่งเนี่ยสองพยางค์สุดท้ายของวรรคเนี่ย มันจะแยกตัวออกมา โดยที่วงดนตรีจะไม่ทำให้เห็นว่าแยกตัว ดวงใจคนดีที่ ฉันห่วง โศกรุมเร้าสวง หน่วงเหนียว ดวงใจที่ฉันชื่นชม กลมเกลียว ฉันฝากรักเธอ คนเดียว อะไรที่มันได้ยินมันได้ยินก่อนที่จะเป็นเนื้อนั่นคือโคลงครับ และก็ไม่ได้แต่งเป็นโคลงแต่ว่าไอ้ฉันทลักษณ์ที่มันเป็นโคลงเนี่ยมันแฝงอยู่ซึ่งผมเรียกว่าเป็นโครงสร้างลึก คุณเจือนศักดิ์ ตอนนี้เวลาผมซ้อมคนอื่นนี่คุณเจือนศักดิ์จะขอมาฟังด้วยตลอดเวลาเลยเพราะท่านพยายามจะลืมครูเอื้อ เจอครับ
ขอเชิญเลยค่ะสำหรับเพลงต่อไปยอดดวงใจค่ะ
ดวงใจคนดีที่ฉัน ห่วง โศกรุมเราสวงหน่วงเหนียว ดวงใจที่ฉันชื่นชมกลมเกลียว ฉันฝากรักเธอคนเดียวคนอื่นไม่เลี้ยวไม่แล ปองรักก็แต่ ดวงใจ ฉันรักแน่นัก ชื่นช่ำรักลำไม่ซ้ำใดๆ ไม่เคยรักใคร ดังเธอ ปักใจไฟรัก เธอมันทุกวันฉันฝักใฝ่ ปล่อยให้หัวใจ ละเมอ ยังรักไปจนวันตายทอดทายเสน่ห์ปรนเปรอบำเรอแต่เธอเดียวได้ เมื่อเธอว่ารัก ฉันเชื่อเหลือที่จะชื่นช่ำจะจำน้ำคำไม่คลาย คำรักที่เธอรำพันนั้นทำให้ฉันลืมตายคิดไปไม่หายสุดห่วง สุดสวาทขาดใจให้หลง พะวงคอยปลื้มดูดดื่มไม่ลืมยังเราสวง อ่อนอกอ่อนใจ เพราะเธอละเมอแสนห่วง ดวงใจทั้งดวงยอมให้ ยากเย็นมากน้อย ทนได้หัวใจไม่หวาดหวั่น ต้องตรมทุกวันเพื่อใคร ความรักนำพา อาวรณ์ร้าวร้อนทอดถอนอะไร ห่วงใครไม่ห่วง ดังเธอ
บอกอย่าเพิ่งไปไหน
พี่เจือนค่ะอาจารย์อยากให้พี่เจือนพูดถึงการตีความของบทเพลงนี้สักนิดหนึ่งนะคะว่าในวันนี้มันแตกต่างจากเดิมยังไงคะพี่เจือนคะ
ตามที่เคยร้องมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือว่าเป็นเพลงอื่นที่เป็นเพลงรักเพลงอะไร แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงคือ
ค่ะ
เปรียบเสมือนไม่ต้องอายกันแล้วละครับเพราะว่าเรารู้กันแล้วว่าเรารักกันนะฮะ
อืม
ทีนี้เราก็มาพลัดพรากจากกัน
ค่ะ
ก็ยังคิดถึงห่วงอะไรอยู่ก็เลย ขับออกมาครับ
เป็นเพลงรักที่ไม่ได้รู้จักกันตั้งแต่แรกไม่ได้รู้จักกันแต่เป็นเพลงรักที่รู้กันอยู่แล้วว่ารักแต่ว่าแค่ห่างกันเท่านั้นเอง
ครับสารภาพแล้วว่าเรารักกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสารภาพไว้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ลืมถามความรู้สึกนะคะตอนที่บอกว่าต้องลืมครูเอื้อรู้สึกไงคะพี่เจือน <laughs> ไม่ตอบ อาจารย์คะเป็นไงคะรู้สึกว่าแตกต่างกว่าครั้งที่เคยฟังพี่เจือนร้องไหมคะ
ก็คิดแล้วก็เข้าข้างตัวเองอะ ผมคิดว่า คุณเจือนศักดิ์จะร้องไม่เหมือนกับ ที่เคยร้องมา โดยเฉพาะไอ้การแบ่งวรรค การเน้นการอะไรเนี่ย จะมีลีลาที่ต่อเนื่องมากกว่าเดิม นะฮะลากเสียงเป็นช่วงยาวมากกว่าเดิม คือเป็นไทยเดิมน้อยลงนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นตะวันตกเพิ่มขึ้นหน่อย
ค่ะ
มันจะได้เกิดความสมดุล
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงยอดดวงใจค่ะเรามาถึงเพลงต่อไปดีกว่านะคะเพลงถัดไปค่ะที่อาจารย์เลือกมาก็เป็นเพลงที่เป็นเพลงคู่ที่นิยมร้องกันมากค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่นักร้องบนเวทีนะคะแต่ว่าแฟนเพลงสุนทราภรณ์ทั่วไปก็ร้องกันหยิบมาร้องกันบ่อยมากๆเลยเพราะว่าเป็นเพลงคู่ที่มีลีลาที่น่ารักแล้วก็สนุกสนานด้วยนั่นก็คือเพลงพรพรหมนะคะก็เชื่อแน่ว่าแฟนเพลงหลายท่านในที่นี้ก็คงอยากจะฟังดูว่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลงนี้แล้วจะต้องร้องยังไง ที่จะตีความเพลงนี้ออกมายังไงคะอาจารย์ที่จะให้มันออกมา
ครับ
ไพเราะแล้วก็ได้อารมณ์ของเพลงที่สุด
ต้องย้อนประวัติหน่อยนะฮะ เมื่อเดิมเพลงนี้เนี่ย แสดงด้วยวงดนตรี สากลกรมประชาสัมพันธ์ ผนวกกับวงดนตรีไทยของกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
คือเป็นการเอาเพลงไทยเดิมเนี่ย มาผสม
ค่ะ
แต่ต้อง ประทุษร้ายต่อเครื่องดนตรีไทยนะฮะโดยการตั้งเสียงใหม่ ของเคิงนี่ฝนเลยระนาดก็ต้องตั้งเสียงใหม่ให้เท่ากับเสียงของเครื่องดนตรีตะวันตกเพราะเครื่องดนตรีตะวันตกเขาเปลี่ยนไม่ได้
วงดนตรีสากลค่ะ ค่ะ
คือนี่มันพศ กว่าครึ่งห้องนี่ยังไม่เกิด2497 ครั้งแรกคือเพลง คลื่นกระทบฝั่งแล้วก็ทะเลบ้า ลอง ถ้าคิดไปถึงเพลงอย่างทะเลบ้าเนี่ย ครูแก้วเสแสร้งทำเป็นซื่อบื้อ แล้วเขียนเนื้อออกมาแล้วว่าทะเลมันบ้า
ค่ะ
ซึ่งของไทยเดิมไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะเพียงแต่ว่าไอ้คลื่นลมมันแรงอะไรอย่างนั้น
ตรงๆค่ะ ค่ะ
คือ เสแสร้งตีความตามตัวอักษร นะฮะ literal ไม่ใช่ literary
ค่ะ
มีครูนั่งอยู่ในนี้หลายคนดีแล้ว พวกเราอับจนนะฮะต้องเห็นใจกันบ้าง ยิ่งสมัยนี้โอ้ผมโชคดีโชคดีมหาศาลเลยสมัยผมไม่มี TQF ผมวิจัยได้เป็นเล่มๆเลยไม่เสียเวลา ครับ นอกเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องที่พวกคนมหาวิทยาลัยเขาบ่นกันแต่ก็ยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้จะขอให้ใช้มาตรา 44 ก็ไม่ยอมใช้ ครับ มันเป็นอย่างนี้ฮะว่า พอมาถึงเพลงแขกมอญบางขุนพรหมเนี่ยครูแก้วก็ลองนั่งคิดดูแล้ว
ค่ะ
ฉันจะเสแสร้งทำซื่อบื้อยังไง ก็ แขกมอญบางขุนพรหมนี่จะไป ไล่ตามล้อทั้งหมดเนี่ยเป็นไม่ได้ก็เลือกพระพรหมออกมา
อืม
เลือกพระพรหมออกมาแล้วก็บอกว่า นี่เพลงนี้เป็นเพลงรัก แต่เป็นเพลงรักเนี่ยที่รักกันและจะยักรักกันยืดเนี่ยมันหาใช่ความสวามิภักดิ์ของคนสองคนที่มีต่อกันไม่
ค่ะ
หากแต่เป็นว่าพระพรหมให้พร
ให้พรมา
เพราะฉะนั้นคำว่าพระพรหมพระพรหมเนี่ยมาตลอดเวลาเลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อ ต้นแบบมันซื่อบื้อ
ค่ะ
ก็ต้องเสแสร้งร้องให้ซื่อบื้อ
ยังไงคะอาจารย์ซื่อบื้อ
คือ ทำสนุกสนานกับมันซะอย่าไปคิดว่าเป็นเพลงเกี้ยวสาว
ค่ะ
นะฮะแล้วเกี้ยวกันไปเกี้ยวกันมาก็เหมือนน่ะ เวลาพระกับนางขึ้นแท่นเนี่ย นะฮะ
ละครรำเวลารำอย่างนั้นค่ะ
ละครรำท้าวสามน กับนางมนทาผมเกือบจะผิดทุกทีเป็นนางมนโททุกทีนะ ท้าวสามนกับนางมนทาขึ้นแท่นมาพอรำจะรำเข้าไปโลมแค่นี้ปัดอยู่นั่นน่ะ อายุ60ยังปัดอีกเลย ไม่ต้องปัดแล้วเข้าไปมาหาเราแล้วนะฮะ แต่นี่ฮะ ไอ้ลีลาแบบนั้นที่เป็นไทยๆเนี่ยมันอยู่ในนี้ คือเสแสร้งทำเป็นเกี่ยวกัน ทำเป็นว่าแหม คุณไม่รักฉันจริงอะไรอย่างนั้นนะแต่ในท้ายที่สุดแบบพอมาถึง ไอ้ท่อนที่เป็นท่อนที่มันขัดกันเนี่ยซึ่งเขียนตามหลักการที่เรียกว่า counterpoint
ค่ะ
ของตะวันตกมันเป็นรูปที่ว่าทำนองมันเหลื่อมกันนิดหนึ่งเป็นแคนนอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ของไทยมันมีฮะของไทยอันนี้เรียกว่าลูกขัด
อืม
เพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งของไทยของฝรั่งและเวลาเขาร้องเนี่ยจะสังเกตให้ดีเลยว่าเขาออกมาเล่นละครให้ท่านดู มันไม่ใช่เพลงรักที่หวานซึ้งและเขาจะแย่งกันร้องโดยเฉพาะไอ้ตอนที่เขาเล่นลูกขัดกันนั่นน่ะมันเหมือนกับว่า
ค่ะ
จะชวนกันหกล้มแล้วมันไม่หกล้มตรงนี้เป็นเสน่ห์ของเพลงต้องร้องแบบทีเล่นทีจริง
คือต้องไม่ซีเรียสมากเพลงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ มาซีเรียสมากนักไม่ได้เสียรส ครับลองฟัง
ต้องลองฟังดูนะคะว่าร้องแบบไม่ซื่อบื้อที่อาจารย์บอกคือยังไงนะคะเพลงนี้ก็จะขับร้องโดยน้องนุ่นสุบงกฎทองช่วงแล้วก็น้องแจ๊บนฤพลผิวอ่อนนะคะคลื่นลูกใหม่เชิญค่ะ
รักประคองน้องนางไม่ห่างเลยชื่นประทินรำเพยหอมเอ่ยผมนางปรางดม
หอมกลิ่นบุพาลอยลมใช่ประทินกลิ่นผมพี่ขาอย่าดมผสมไป
แม้ได้ดอมคงหอมสาบสาน
หอมไม่นานขี้ครานคลา
น้องอย่าแคลงอย่าแนงอย่านาย
ลิ้นผู้ชายสุดไม้อะไร
พี่รักสลักใจพรหมประทานมาให้พี่ก็รักดังดวงใจน้องเอ๋ยจงให้แอบอิง
พูดแต่ปากอยากลอยมากลายเป็นลมน้อยหรือว่าเป็นเพราะพระพรหมฝืนใจคงไม่ทวงตี
เจ้าอย่า อะไรพี่นะปองใจจริงไม้หลักพักพิงเจ้ารักพี่จริงหรือไร
น้องเป็นหญิงผู้จริงรักจริ
ขอเชิญยอดหญิงอย่ากลิ้งหัวใจ
ง รักอย่าเราร้อนจงพรหรือไท
ขอเพียงลูบไล้ด้วยใจภักด
ย อย่าเพิ่งชมมันจะตรมนะพี่โปรดถนอมจอมชีวีถึงวันเธอพี่อย่าอาวรณ์
ี คอยชื่นใจ
คอยชื่นใจ
พระพรหมท่านให้เรามา
พระพรหมท่านให้เรามา
บุญช่วยพา
บุญช่วยพา
สองเรา